แอดจะยังเล่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวเวลาไทยเรานะครับไปฝึกร่วมกับต่างชงต่างชาติประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นนะครับแล้วเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยข้อมูลการฝึกอะไรของไทยมันก็รั่วไหลไปดิเขารู้หมดแล้วดิว่าไทยมันรบยังไงอะไรงี้นะครับทำให้เพื่อนๆนะครับก็แบบมองว่าประเทศไทยเรานะครับเวลาไปฝึกนี้ไปโชว์ศักยภาพงี้นะครับแบบไปปล่อยข้อมูลนะครับรั่วไหลให้เขารู้กันหมดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งแอดก็ต้องขอบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าแอดจะทำคลิปเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับการฝึกแล้วแบบข้อมูลจะรั่วไหลอะไรไปแบบนี้นะครับไม่ได้เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เข้าใจคำว่า EW หรือว่าสงครามที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือว่าสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือสงครามในอนาคตหรือว่า Future of the War นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจกันแบบนี้ก่อนครับว่า EW นี้นะครับหรือว่าสงครามอิเล็กทรอนิกส์นี้มันไม่ใช่แบบเหมือนที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับไม่ใช่แค่การปล่อยคลื่นนะครับสู้กันนู่นนี่นั่นนะครับเราจะมาเข้าใจคำว่า EW แบบละเอียดถี่ถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น EW ทางอากาศ EW ภาคพื้นนะครับ EW หอเรดาร์อะไรต่างๆเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบละเอียดไปเลยละครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไม่ต้องให้เสียเวลาครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ EW นะครับขั้นต้นก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปรู้ลึกนะครับเกี่ยวกับการฝึกกับต่างชาติเนี่ยว่าข้อมูลเราจะรั่วไหลไปจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งเขาบอกว่า EW นี้นะครับคือสงครามของอนาคตนะครับเป็นสงครามลับนะครับที่แพ้ชนะกันนั้นวัดกันตรงนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่ค่อยทราบเกี่ยวกับ EW เพราะว่ามันมีความยุ่งยากเกินความเข้าใจสำหรับคนที่แบบไม่ได้อยู่ในจุดนี้หรือไม่ค่อยได้ศึกษากันแบบชัดเจนนะครับแต่แอดจะพยายามอธิบายนะครับแล้วก็เล่าให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจกันมากที่สุดนะครับเขาบอกว่านอกจากผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยและก็นักวิทยาศาสตร์ชั้นเยี่ยมเลยนะกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับที่จะเข้าใจคำว่า EW นี้แบบถี่ถ้วนและลักษณะการทำงานของมันได้จริงๆนะครับถ้าทางประเทศอังกฤษนั้นนะครับไม่สามารถปรับปรุงให้เหนือกว่าประเทศเยอรมันอังกฤษนะครับก็ไม่สามารถนำความร้ายกาจนี้มาสู้กับเยอรมันได้นะครับอันนี้ก็คือการย้อนกลับไปนะครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองซึ่งเขาบอกว่า EW นี้นะครับเปรียบเสมือนมันสมองนะครับ Intelligence นะครับก็มีการแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับหนึ่งคือ Human Intelligence นะครับสองคือ Imagery นะครับ Intelligence และอันดับสามนะครับนั่นก็คือ Electromagnetic Intelligence นะครับซึ่งนั่นแหละครับคือ EW ที่เราจะพูดถึงกันนั่นเองนะครับซึ่ง Electromagnetic นี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนอีกเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Six In นะครับแล้วก็ เรม นะครับรวมไปถึง Radar ด้วยนั่นเอง Electronic Warfare หรือ EW นั้นนะครับคือการปฏิบัติทางการทหารที่เกี่ยวกับการใช้พลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพื่อกำหนด และขยายผลนะครับรวมไปถึงการลดนะครับของการขยายแม่เหล็กไฟฟ้าหรือการป้องกันในย่านความถี่ของแม่เหล็กไฟฟ้านั้นๆของข้าศึกนะครับและการปฏิบัติซึ่งมุ่งดำรงรักษาการใช้ย่านความถี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของฝ่ายเราด้วยเช่นกันนะครับ Electronic Warfare นะครับจะแบ่งออกเป็นสามส่วน Electronic Warfare Support Measure นะครับหรือว่า ESM นะครับต่อมาก็คือ Electronic Counter Measure นะครับหรือว่า ECM นะครับอันดับที่สามนะครับก็คือ Electronic Counter Counter Measure นะครับหรือว่า ECCM นะครับแบ่งออกเป็นสามส่วนอย่างนี้และไอ้สามส่วนที่ว่านั้นคืออะไรกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่ ESM นะครับหรือว่า Electronic Warfare Support Measure นะครับคือการปฏิบัติการค้นหานะครับอันเนี้ยมันไว้ค้นหานะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เผยออกไปนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อค้นหานะครับแล้วก็เพื่อดักรับนะครับและพิสูจน์ทราบหาตำแหน่งที่ตั้งนะครับแพร่คลื่นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของข้าศึกรวมไปถึงนะครับการรวบรวมข้อมูลมาสนับสนุนและการใช้กำลังยุทธวิธีอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง ESM นี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อข่าวสารนะครับดังนี้นะครับหนึ่งคือคุณลักษณะของเทคโนโลยีของอุปกรณ์นั้นๆนะครับแล้วก็กำลังการออกอากาศนะครับรวมไปถึงชนิดสายอากาศรวมไปถึงย่านความถี่นะครับที่มีการส่งออกมาการมอดนะครับแล้วก็คุณลักษณะพิเศษอื่นๆที่เราสามารถรับขึ้นมาได้อันดับที่สองนะครับก็คือการตั้งของเครื่องส่งนะครับเพื่อที่จะเช็คนะครับแล้วก็รับข้อมูลอะไรต่างๆมานั่นเองนะครับก็อันดับสามนะครับก็ระบบการทำงานทางยุทธการนะครับให้อุปกรณ์นั้นๆใช้งานอยู่สี่นะครับก็คือชนิดของอุปกรณ์และก็ขีดความสามารถห้าก็คือการส่งข่าวสารไปยังอุปกรณ์นั้นๆนะครับความมุ่งหมายของ ESM เนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับหนึ่งก็คือทางด้านข่าวกรองนะครับยุทธวิธีเพื่อให้ทราบการเคลื่อนย้ายหน่วยนะครับการเคลื่อนย้ายทหารขนาดเล็กขนาดใหญ่จำนวนเครือข่ายนะครับจำนวนสถานีและระยะเรดาร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการปล่อยคลื่นนะครับ ESM เพื่อที่จะไปเช็คนะครับข่าวกรองทางยุทธวิธีแล้วข่าวกรองทางเทคนิคล่ะเขาสามารถรู้อะไรได้บ้างนะครับข่าวกรองทางเทคนิคนะครับเพื่อต้องการเรียนรู้นะครับถึงความถี่ต่างๆนะครับของที่ศัตรูนั้นนำมาใช้และฝั่งเราใช้คลื่นความถี่อะไรแบบใดนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เช็คนะครับชนิดของสัญญาณกำลังการออกอากาศนะครับย่านความถี่ระยะการทำงานนั้นๆแหล่งการจ่ายกำลังงานนะครับและสายอากาศทางนี้นะครับเพื่อทำให้การก่อกวนได้อย่างถูกต้องนะครับและก็สมบูรณ์แบบมากที่สุดเพื่อสร้างคู่มือนะครับสำหรับการต่อสู้และการก่อกวนให้กับศัตรูนั่นเองนะครับประโยชน์ของ ESM นะครับสามารถช่วยนะครับในการเก็บข้อมูลข่าวสารนะครับจัดทำเนียบสถานีอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นพื้นฐานของการดำเนินงานนะครับระหว่าง ECM นะครับกับ ECCM ด้วยนั่นเองนะครับสามารถก่อกวนอย่างได้ผลที่สุดนะครับรวมไปถึงการวางแผนยุทธศาสตร์และการลวงนะครับและที่สุดท้ายนะครับก็คือการ วางแผนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อที่จะรับมือมากขึ้นในอนาคตนั่นเอง ซึ่งมาตรการนะครับต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Electronic Counter Measure นะครับหรือว่า ECM นั้นเป็นการต่อต้านแล้วนะครับ อันแรกนะครับเพื่อขยายนะครับเพื่อเช็คเพื่อตรวจสอบนะครับเพื่อโจมตีนะครับ อันที่สองนะครับ ECM นะครับเพื่อต่อต้านแหละครับ เป็นการปฏิบัตินะครับเพื่อขัดขวางหรือลดประสิทธิภาพนะครับการใช้แม่เหล็กไฟฟ้าของศัตรู ถือว่า ECM นี้เป็นอาวุธหลักนะครับของ EW เป็นองค์ประกอบของอำนาจกำลังรบนะครับ รวมไปถึงการประกอบด้วยอาวุธ คือเครื่องรบกวนนะครับและเครื่องมือค้นหาเป้าหมาย สั่งการนะครับ บัญชาการควบคุมนะครับ จะนำไปใช้กับอาวุธตามลำดับความสำคัญของเป้าหมาย ที่ผู้บังคับบัญชานะครับได้มีการส่งมอบไปนั่นเองนะครับ ECM เนี่ยจะแบ่งออกการทำงานเป็นดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือ Active นะครับ สอง ก็คือ Passive Active เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ย่านนะครับ ก็คือ Jamming Jamming นี่ครับก็คือการกวาดคลื่นนะครับให้บริเวณรอบๆ และสามารถเฉพาะจุดได้ด้วยว่าเราจะให้อยู่ในบริเวณจุดไหนอะไรยังไง รวมไปถึงนะครับการคลุมย่านความถี่ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือการ jamming นะครับ ส่วนการ deception นะครับเป็นการระบบติดต่อสื่อสารนะครับ หรือว่าเอาไว้ล่อลวงเรดาร์นะครับ แล้วมีการ copy ลอกเลียนแบบด้วยเช่นกันนะครับ อีกอันนึงนะครับไม่ใช้ระบบสื่อสารนะครับ หรือว่าไม่ได้มีการติดต่อกับระบบสื่อสาร นั่นก็คือการเช็คระยะทิศทางนะครับ ผ่านคลื่น EW ว่าคลื่น EW ของฝั่งศัตรูที่มันแพร่ออกมาเนี่ยมันอยู่ทิศทางไหนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งไอการหลอกลวงของเจ้ากริพเพนนะครับ แบบว่าเฮ้ยเขามีเครื่องเครื่องหลายตัวอะไรแบบนี้นะครับ คือการ jamming นั้นก็คือการใช้ล่อลวงนะครับในระบบ deception นั่นเองแหละครับ ซึ่งไปปล่อยคลื่นพลังงานอีกจุดหนึ่งนะครับ ออกห่างๆไปนี่แหละครับข้อได้เปรียบของกริพเพนนั่นเองแหละครับ ซึ่งไอแบบที่ไม่ได้มีการใช้ติดต่อสื่อสารนะครับ ก็มีการเช็คระยะทางนะครับ มีการเช็คทิศทางด้วยเช่นกัน แล้วไอ้แบบ passive นะครับก็จะมี สาม อย่างนะครับ นั่นก็คือ chaff ที่เอาไว้ปล่อยนะครับเพื่อปกปิดตัวเองนะครับ เพื่อปกปิดเรดาร์ flare นะครับเพื่อเอาไว้ล่อลวงนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ที่ สาม ก็คือ decoy นะครับเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งการแพร่กระจายคลื่นแบบ Active นะครับหรือว่าการก่อกวน Jamming นี้นะครับคือการเผยแผ่รังสีนะครับคลื่นย้อนกลับด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าโดยจงใจด้วยความมุ่งหมายที่จะทำให้การใช้งานเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ของข้าศึกนั้นไม่ได้ผลนะครับ ความมุ่งหมายของการก่อกวนหรือว่าการ jamming นี้นะครับหนึ่งก็คือเพื่อลดประสิทธิภาพในการรบของข้าศึกนะครับสองเพื่อเพิ่มภาระงานแก่เครื่องอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆของข้าศึกนะครับให้เกิดความวุ่นวายปั่นป่วนแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไม error อะไรพวกนี้นะครับสามนะครับก็คือทำให้พนักงานของข้าศึกนั้นเกิดความท้อใจแบบเวลาเราปฏิบัติงานอยู่เนี่ยเอาง่ายๆนะครับแบบคุณพิมพ์ได้สามครั้งอยู่ๆคอม reset อยู่ๆคอมเด้งออกนะครับแบบ คนในกองทัพนะครับหรือว่ากำลังพลนะครับที่แบบใช้งานนะครับเครื่องบินหรือว่าสนับสนุนให้กับเครื่องบินรบอะไรพวกนี้นะครับแบบอุ้ยลำบากใจแล้วนะครับเวลาแบบนั้นนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือเพื่อบังคับนะครับให้ข้าศึกนั้นต้องใช้เครื่องมือเพิ่มขึ้นมากอีกนั่นเองนะครับซึ่งชนิดการก่อกวนนะครับก็มีการเป็นจุดที่ผมบอกใช่ไหมแล้วก็แบบกวาดนะครับแล้วก็แบบครอบคลุมยื่นความถี่นะครับแบบจุดนี้เขาจะเรียกว่า stop spot jammer นะครับคือระบุเป็นจุดๆนะครับว่าเราจะพิกัดไปที่จุดไหนซึ่งไอเวลาเราระบุแบบนี้นะครับคลื่นความถี่ที่เราใช้ไปก่อกวนนะครับมันก็จะได้ผลและรุนแรงมากกว่านะครับมากกว่าแบบที่สองก็คือแบบก่อกวนแบบกวาดล้อมนะครับคือเอาไม่รู้ละว่าข้าศึกอยู่ตรงไหนเรากวาดไปทั้งหมดเลยนะครับเพื่อป้องกันนะครับเอาไปก่อนซึ่งไอ้ส่วนนี้มันก็ใช้ได้ผลเช่นกันนะครับแต่อาจจะแบบลำบากกว่านิดหน่อยนะครับหรือว่าส่งผลกระทบได้น้อยกว่านั่นเองนะครับส่วนอันที่สามนะครับก็คือการก่อกวนแบบควบคุมย่านความถี่นะครับถ้าเกิดข้าศึกนะครับเปลี่ยนแปลงย่านความถี่นั้นก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่สามารถก่อกวนได้นั่นเองนะครับซึ่งต่อไปนะครับก็คือ deception นะครับหรือว่าการลวงการลวงนี้นะครับจงใจการแพร่คลื่นนะครับแพร่คลื่นออกไปนะครับเพื่อสะท้อนพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าในอาการจงใจที่จะทำให้ข้าศึกนั้นนะครับแปลความหมายผิดแบ่งออกเป็นการล่อลวงระบบสื่อสารนะครับและก็ไม่ใช่ระบบสื่อสารซึ่งการล่อลวงนั้นนะครับจะทำให้เกิดเหตุดังต่อไปนี้หนึ่งนะครับวินัยการส่งข่าวของฝ่ายศัตรูนั้นมันไม่ดีนะครับหรือว่าแบบเวลาเรารับฟังข่าวสารหรือว่าดักฟังอะไรอยู่อะไรพวกนี้นะครับบอกเลยว่ามันไม่ได้รับรู้อย่างชัดเจนนะครับเวลาแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปรับม้าสีขาวตัวสีแดงอะไรพวกนี้นะครับทำให้แบบรับข่าวภายในหน่วยงานนั้นนะครับเกิดความผิดพลาดและมันเกิดอันตรายได้นั่นเองสมมุติง่ายๆนะครับว่าห้ามทิ้งระเบิดนะครับแต่ถ้าว่าคลื่น EW นะครับไปรบกวนคำสั่งบอกว่าห้ามออกไปเนี่ยทิ้งระเบิดแทนนี้ก็คืออันตรายมากๆนะครับสำหรับวิธีการนี้ละครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเน้นข่ายนะครับสถานีลูกข่ายให้เพิ่มมากขึ้นสถานีวิทยุเคลื่อนที่เร็วนะครับรวมไปถึงบริเวณการใช้เครื่องมือสื่อสารหนาแน่นและที่สำคัญนะครับไม่ใช้ระบบบอกฝ่ายนั่นเองสามารถไปแบล็กเมล์ไปแฮกอะไรพวกนี้แบบที่เขาไม่รู้ได้นั่นเองนะมันคือเป็นสงครามในอนาคตชัดๆเลยนะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบ passive นะครับหรือว่าระบบที่ไม่แพร่กระจายคลื่นนั่นเองนะครับซึ่งไอ้หลักๆนะครับ EW ที่ว่าเนี่ยมันก็จะแบบกระจายคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารวมไปถึงนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบสเปกตรัมนะครับแต่ถ้าว่ามันก็ยังมีการแบบไม่ใช้คลื่นไฟฟ้านะครับนั่นก็คือการใช้ chaff นะครับคือการปล่อยแผ่นฟลอยด์เล็กๆนะครับซึ่งถูกแบ่งออกให้พอดีกับหนึ่งส่วนสองของความยาวคลื่นความถี่วิทยุของเรดาร์นั่นเองซึ่งไอ้ข้างในนั้นนะครับก็คือแผ่นฟอยล์นะครับคล้ายๆกับผงอลูมิเนียมนะครับเวลาปล่อยออกไปก็สามารถปกปิดนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่น EW อะไรที่เข้ามาโจมตีได้ด้วยนั่นเองนะครับอันดับที่สองก็คือ flare นะครับ พลุความร้อนสร้างมาเพื่อใช้ต่อต้านอาวุธนำวิถีด้วยความร้อนหรือรังสีอินฟราเรดนะครับ โดยทำให้เกิดเป็นพลังงานความร้อนของเครื่องยนต์นั้น ที่ตกเป็นเป้าหมายนะครับ เมื่อปล่อย flare ออกไปก็มันจะไปตาม flare แทนนะครับพ้นตูดของเครื่องบินเราไปนั่นเอง ส่วน decoy นะครับก็จะใช้เป็นการลวงระบบเรดาร์นะครับให้หลงเป้าหมายโดยไม่สามารถแยกออกได้นะครับ ว่าอันไหนคือเป้าหมายจริง อันไหนคือเป้าหมายหลอกนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ต่อสำหรับนักบินและก็ระบบภาคพื้นอะไรต่างๆ รวมไปถึงกองทัพอะไรต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับ ระบบ EW นี้ ซึ่งอันดับต่อไปนะครับคือ Electronic Counter Counter Measure นะครับ หรือว่า ECCM นะครับ เป็นระบบยุทธวิธีอิเล็กทรอนิกส์ที่ป้องกันเครื่องส่งของเรานะครับ มิให้ข้าศึกนั้นก่อกวนได้นะครับ และป้องกันการค้นหาเป้าหมายของข้าศึกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับคือการเช็คนะครับก่อกวนนะครับ อันดับที่สองก็คือก่อกวนนะครับ อันดับที่สามนี่คือป้องกันและนะครับ ป้องกันของเรานะครับ ป้องกันไม่ให้ข้าศึกตรวจเจอเรานะครับ ช่วยให้การแถบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของฝ่ายเรานะครับ ยังคงอยู่ได้นะครับ คือ support นะครับให้แม่เหล็กไฟฟ้าของเราที่โจมตีไปก่อนหน้านี้สามารถยังมีพลังงานนะครับ เพื่อที่จะไปทำงานเพื่อที่ไปจู่โจมฝั่งศัตรูได้อีกนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญ ECCM นะครับ รวมไปถึงเช็คสถานการณ์แวดล้อมยุทธวิธี เป็นความรับผิดชอบของการบังคับบัญชาในการฝึกพนักงานให้ใช้เทคนิคเหล่านี้แหละครับ ซึ่ง ซิกเซก นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นการดำเนินการให้แน่ใจว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของฝ่ายเดียวกันนั้น จะไม่ทำให้ข้าศึกนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อมุ่งเน้นนะครับ ให้ผู้บังคับบัญชานั้นเกิดความมั่นใจด้านป้องกันภัยทางสื่อสารมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ส่วนนี้แหละนะครับที่แอดบอกว่าทุกคนนะครับต้องทำความเข้าใจกับ EW ให้ชัดเจนกันซะก่อนนะครับ ก่อนที่แอดจะเริ่มเล่าเรื่องราวเวลาไทยนะครับไปซ้อมรบกับเครื่องบินต่างชาติ หรือแม้แต่ชาติมหาอำนาจอย่างจีนนั้นนะครับ ต้องให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเรามีระบบนะครับที่สามารถป้องกันนะครับไม่ให้ข้าศึกนั้นนำแม่เหล็กไฟฟ้าของเรานะครับไปวิเคราะห์ข่าวได้นั่นเอง ซึ่งซิกเซกนี้นะครับใช้งานมากนะครับและก็ลดความต้องการ ECCM ลงด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งซิกเซกนี้นะครับจะให้ ECCM นั้นนะครับปฏิบัติทั้งหลายภารกิจนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์สื่อสารได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าข้าศึกนั้นจะพยายามรบกวนเราอย่างไรก็ตามนะครับ ซึ่งมาตรการการป้องกันนะครับกระทำการป้องกันเพื่อข้าศึกนั้นมิให้สามารถใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่อเราได้นะครับ ให้มีการใช้สื่อสารแต่น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนะครับของฝั่งศัตรูนะนะครับ และก็ป้องกันการสื่อสารของเรานะครับ รวมไปถึงการดักรับฟังของฝ่ายศัตรูด้วยเช่นกันนะครับ และก็การ training ให้บุคลากรนั้นนะครับ มีความเชี่ยวชาญในการใช้ EW นั่นเองนะครับ ซึ่งเวลา EW นี้นะครับเป็นการสื่อสารกันใช่ไหมมีการรบกวนกันอะไรแบบนี้นะครับเวลามีการใช้ EW เนี่ยเราก็ต้องมีการจดจำนะครับลักษณะการก่อกวนของฝั่งศัตรูของฝั่งเราอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถบล็อกได้นะครับไม่ให้ฝ่ายศัตรูนั้นได้รู้นะครับว่าสัญญาณที่เราไปก่อกวนนี้เป็นอะไรหรือว่าเราอาจจะสร้างคลื่นความถี่ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อไปก่อกวนให้เขารับรู้ในคลื่นความถี่ที่เราไม่ได้ใช้จริงนั่นเองซึ่งการปฏิบัติเมื่อเผชิญการก่อกวนรบกวนนะครับหนึ่งเลยก็คือสื่อสารต่อไปนะครับเปลี่ยนความถี่ย้ายสายอากาศนั่นเองนะครับเราสามารถแก้ไขส่วนนี้ได้ทั้งหมดนะครับอันดับที่สามก็คือการปฏิบัติเมื่อเผชิญกับการลวงนะครับให้การระบบรับรองฝ่ายนะครับความสำคัญของ EW นะครับความสำคัญของ EW นะครับก็คือลักษณะการทำสงครามในปัจจุบันและอนาคตนะครับจะนำเอาวิทยาการใหม่ๆในด้านอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเข้ามาใช้ทั้งในระบบบังคับบัญชานะครับระบบควบคุมระบบยุทโธปกรณ์และการบริหารงานทุกประเภทของกองทัพนะครับด้วยพลังอำนาจทางทหารนะครับขึ้นอยู่กับขีดความสามารถของอิเล็กทรอนิกส์และการใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะครับฉะนั้นใครที่ชนะการต่อสู้ทาง EW นั้นนะครับก็จะชนะสงครามด้วยนั่นเองนะครับความคิดเห็นเช่นนี้นะครับเป็นที่ยอมรับในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายฉะนั้นนะครับจึงมีการทุ่มเทงบประมาณจำนวนมหาศาลในการวิจัยพัฒนาและผลิตระบบ EW เพิ่มขึ้นมากมายในหลายประเทศแล้วครับเอาง่ายๆ EW เนี่ยนอกจากการสู้รบนอกจากการซ้อมรบนอกจากการทำศึกสงครามแล้วนะครับก็ยังมีใช้งานนะครับในยามปกตินะครับนั่นก็คือฝ่ายข่าวกรองทางยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดนของประเทศไทยนะครับที่ต้องมีการเฝ้าระวังตรวจแนวชายแดนนะครับรวบรวมข่าวกรองจากแนวชายแดนนะครับระบุการแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของข้าศึกนะครับและที่สำคัญก็คือหาตำแหน่งที่ตั้งของข้าศึกนั่นเองนะครับแล้วยามศึกสงครามนะครับ EW นี้ก็จะประกอบกำลังนะครับกับหน่วยรบเพื่อที่จะไปโจมตีข้าศึกนะครับระบุตำแหน่งของข้าศึกนะครับและว่าความมุ่งหวังของข้าศึกโดยการดักฟังผ่านคู่มือของ EW นั่นเองนะครับซึ่ง ECM นะครับก็สามารถก่อกวนนะครับสามารถลวงใช้ให้ข่าวสื่อสารผิดพลาดนะครับกับฝั่งศัตรูได้นะครับทำลายข่าวสารของข้าศึกได้เช่นกันนั่นเองนะครับซึ่ง EW นี้นะครับก็คือแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพื่อให้ศัตรูนั้นหมดความสามารถในการโจมตีและการใช้งานนะครับทำให้ข้อมูลของศัตรูที่ได้รับไปนั้นนะครับเป็นความผิดพลาดอะไรแต่อย่างใดเข้าไปนั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือ EW หรือว่า Electronic warfare สงครามแห่งอนาคตอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า EW เนี่ยมันเป็นอะไรที่ประเทศพัฒนาแล้วนะครับเขาแบบมุ่งเน้นมากๆเลยทำไมสหรัฐอเมริกานะครับถึงไม่เอาระบบ EW ที่ล้ำๆนะครับยัดให้กับเครื่องบินที่เขาออกขายนั่นก็เพราะว่าเขากลัวนะครับถ้าเกิดว่าประเทศไอ้ที่เขาขายไปก่อนหน้านี้เกิดมีปฏิกิริยาหรือเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝ่ายอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เลยไม่กล้ายัดระบบ EW ดีๆไปให้เครื่องบินรบนั่นเองนะครับต่างกันกับประเทศสวีเดนที่เขายัดมาให้นะครับเราก็เลยต้องเลือกซื้อกริพเพนยังไงล่ะ นะครับเมื่อเพื่อนๆฟังมาถึงจุดนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆจำกันไว้ให้ดีนะครับว่าระบบ EW คืออะไรนะครับ ซิกเซก คืออะไร Chaff Flare คืออะไรนะครับ ECM คืออะไรนะครับ ESM คืออะไรนะครับ ECCM คืออะไรอยากให้เพื่อนๆจำกันไว้ให้ดีนะครับเวลาแอดทำคลิปเล่าเรื่องตอนที่เครื่องบินไทยเรานั้นนะครับไปซ้อมรบกับชาติต่างๆแล้วข้อมูลมันจะรั่วไหลไปจริงหรือเปล่านะครับอยากให้ทุกคนได้จำคลิปนี้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจ EW ในคลิปนี้การให้แบบละเอียดและชัดเจนก่อนนะครับก่อนที่แอดจะเริ่มเล่าเกี่ยวกับการฝึกนะครับระหว่างไทยกับจีนเนี่ยระบบ EW ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับจีนสามารถรับรู้ข้อมูลของเราไปได้หรือเปล่านะครับเราสามารถรับรู้อะไรจากจีนมาได้หรือเปล่านั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนั้นจำกันไว้ให้ดีๆนะครับและที่สำคัญนั้นก็อย่าลืมนะครับแชร์เพื่อนของคุณนั้นได้เข้ามารู้กันด้วยว่าระบบ EW จริงๆแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับไม่ใช่แค่เอาไว้ปล่อยขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างเดียวนะมันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับของ EW ที่เพื่อนๆสมควรที่จะรู้และทำความเข้าใจกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับไทยฝึกกับจีนจีนได้อะไรไทยได้อะไรนะครับข้อมูลมาครบเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อแอดไล่เรียงข้อมูลการปฏิบัติงานต่างๆแล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจส่วนของ EW แบบชัดเจนนะครับแอดก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปเกี่ยวกับ EW นี้นะครับให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้เข้าใจกันแบบชัดเจนเวลาแอดทำคลิปเล่าเรื่องนั้นนะครับทุกคนก็จะได้แบบอ๋อตามนี้เออเข้าใจเหมือนเหมือนกันนะครับแบบจะได้ไม่สงสัยไม่งงงวยนะครับแล้วก็จะไม่มาโบยใส่แอดกันว่าแอดมั่วอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?